อ่าแล้วคูณแปดใส่กับปืนอะไรได้บ้างอะครับ
พวกสไนไหมครับ พวกสไนหรือปืนเคาะแบบมินิหรือ SKS ได้
ใช่ปืน
โอ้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 
มินิ 14ใช่ไหมที่ใส่คูณแปดได้
ครับมินิ
อ๋อโอเคใส่ได้ละใส่ได้ละ
แบบนี้ ฮะ
มินินี่รวมไปถึงอวัยวะของมึงด้วยใช่ไหมมินิด้วย
เก็บไว้ครับเก็บไว้ ไม่ไม่ไม่กูไม่ได้น้อยอย่างเวงนี่ ว่าแล้ววะ
ขอสักทีเถอะนะ
งาน ทำต้องยอม ทำต้องเทียบแล้วงานเนี่ย
เพื่อนผมมีกระสุนอยู่440นัดอ่ะ
โอ้โห กูจะเก็บไปขายที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันเก็บมาเองอ่ะผมไม่ได้ตั้งใจเก็บ
ไม่ได้หมดปีอะ
บางกูแม่งชอบว่ะบาง
นี่แหละผู้เล่นที่ดี
ผมอาจจะยิงขัดๆหน่อยนะเพราะผมไม่ค่อยยังไม่ค่อยชินกับระบบยิงปืนเท่าไหร่
ไม่เป็นไร พวกผมเล่นไปเรื่อยอย่างเงี้ย เพราะว่าพวกผมคือขยะยังไงล่ะ
บาบูนบาเราเป็นบาบูนแล้วเว้ย
ผมเล่น Free Fire มาก่อนคือมัน Free Fire มันล็อกเป้ายิงให้อ่ะผมเลยไม่ค่อยชินกับ PUBG เท่าไหร่ครับ
โอ้โอ้ติด
อ๋อ
Free Fire แรงดีดปืนมีมากมาย เพียงแค่ ปืน
นายเบอร์หนึ่งนายเบอร์หนึ่งนายมาหาเราก่อนดินายเดี๋ยวเพิ่งไปนาย
มา
เบอร์หนึ่ง
เฮ้ยดูละหาย
นาย
Marked a location.
นายมาหาเราก่อนได้ไหม
คนจนเสียเปรียบคนดีเสียบ่
เอามือลั่น
ไม่เบอร์สองก็ได้เบอร์สองมาผมหน่อยผม
อะไรครับ
ครับ
จะเอากระสุนให้ผมมีอยู่490นัด
โทษทีครับผมใช้กระสุนเสีย
คือเกี่ยวเลยโอ้โห ผมมีกระสุนพอดีเลย นะ
ทำไมผมยิงไม่โดนเลย
ไขคอเมื่อกี้นี่
ไฮโลอะ เคโลโลกูบ่มีสโคปมา
โอ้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  ข้าก็ต้องการสโคปเช่นเดียวกันไปลงถ้ำกันเถอะ
เออครับ
มึงอยากเป็นฝ่ายติดทำ
ก็เอาเรื่องอยู่ครับ
ได้
เอาละเบอร์สามมานี่เร็ว เบอร์สามอย่าไปยิงยางดิ ไม่เบอร์สามก็ต้องฟัง คุณจะได้เรียนรู้ว่า มันบ้าน กู กินยาแป๊บนึง
ไม่ตายไม่ได้นะเว้ย
นี่ทำไม
จะทำเราไม่ได้
ขอแดกแล้วกัน แค่บอทตัวเดียว
เรื่องบอทนี่บังขนาดเรื่องรถเรื่องบอทเนี่ย
บอทตัวเดียวแย่งกันเหลือเกิน
บอทชอบ
มาเร็วมาเร็ว
โอเคแบบไหนด้วย
นี่แบบบังขาวเลย
เจงอ่ะ
นี่
จอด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  จอดแล้วอะไรอีก ไปไหนไปไหนไปไหน เฮ้ยใครยิงยางกูวะ อะไรเพื่อน โอเคโอเค
เอ๋
งั้นขอฝากตานี้ด้วยแล้วกัน อะไรอะไรอะไร
เอาบอลล้อคนน้ำ
โอ้โหจีเนี่ยจีกังฟู
รถแปด
ของดีใช่ย่อยเลยนี่หว่าแล้วใคร
แปด กว่า
รถก็ เอ้ยรถตู้
เปิด
มันวิ่งได้แต่ไม่ได้ ก็ตกหลุมแค่หลุมเดียวมันสามารถทำวิ่งได้เลย
เฮ้ย
ใจมากเลยเพื่อนเลย น่าจะวางใจได้แล้ว
Watch out!
เออ เจ็บเจ็บ
ยิงแม่งสีดาวแล้ว ไอ้พวกแม่นดาวหมดเลยวะ
โอ้
อย่าตกใจหมดเลย
บอกแล้วจะขี่ไป
มันหนาสมครามโลกเลยเว้ย
Enemies ahead!
ระวังระวังอย่าเร่งไปเนี่ยบอล
รถศัตรูเพื่อน
Watch out!
ออกบ้านหลังนี้นะ รู้ละ ฮะ ไปแต่ กูว่าตกรถวะ
อยากจะได้เว้ย
ผมเลย
ก็เห็นตัดกับหัวโลสิบ่จังใดอะ ไปจากการผู้บังโย
ตรงกูมีแต่ damage คือว่าได้
อะไร จะเอาอะไร
ขอสักการบังอะไรก็ได้เว้ย
เอากูให้สโคปเลยอ่ะ
ได้ ก็ทำมาเพื่อน
กูว่ากูยิงไหลนะคือว่าตายกูว่า
อย่าบูลลี่ผม
ขนาดเขายังรู้เลยเพื่อน
ว่า
ทำไมนะ
เพราะว่าคนดำๆมา
เออ
Enemies ahead!
แป๊บนึงมิวกูมีเวลาคุย
กูก็รู้คือกันละ
โทษทีเพื่อน
ล่าสุด
มี ยื
กูวิ่งหาสโคปแบบงงๆเลยเว้ยเฮ้ยกูได้แล้ว เฮ้ย
คือได้เขียน
ขอยิงด้วยสิ
เดาว่าเดา
ยืยยืย
ไอ้เหี้ย นี่
ด้วยการของมากเลยบอกเลย วันให้กูตีไป
เฮ้ยอาม เพื่อน
Enemies ahead!
ขบวนได้ตายวะ
เฮ้ย มา
Watch out!
ตุยสัตว์
ก่อน ก่อนทุกคน
ไม่หาที่หลบไว้
ลงแน่ เล่นเกมลงเลยพวกเกม
ลาก่อนทุกคน
อ๋อกูได้คูณหกยัง
ในบ้านผม
แม่งเอ้ยกูได้ ไม่เหี้ย ตัวเดียว
แกแค้นแกแค้นนายต้องแกแค้น
นั่นแหละเพื่อน บ้านหลังนั้น มีสองตัว โดยประมาณ
ตายแน่ระเบิดอยู่ข้างเจ้า บอกแล้ว
ไม่นะ
ไปแล้ว
ตัวเดียวแม่งเก็บหมดตี้อ่ะมึงคิดดู
แม่ง
เออโคตรเดือด
ไปแล้วคนไรเดอร์กูไปแก้ว